ขนมาจากบ้าน ใส่ถังขนมาหด หดเอาอย่างเดียว มันอยู่ที่ใจเฮามัก
ครับ
คันเฮามักเฮาสู้ มันก็คิดว่ามันสิสำเร็จอยู่นั่นนะ คันเฮามัก อันนี้ก็เบิ่งในยูทูบนั่นล่ะ เพิ่นว่าเฮาต้องลำบากก่อน จั่งค่อยสำบายของเพิ่น เพิ่นก็ใส่ไอ้กระป๋องหดเอาจั่งซี้ล่ะ ขนน้ำมาจากบ้านคือกัน ก็เบิ่งนำเพิ่นนั่นล่ะ ก็เลยมีแรงบันดาลใจ เจ้าของก็เลยว่าเปียงสิเฮ็ดบ่ได้ ก็เลยเฮ็ดคือเพิ่นนะ ก็ใส่กระป๋องหิ้วหดคือเพิ่น <laughs> อยู่นี่เฮาม่วนกับธรรมชาติ มีความสุข อยู่เพิ่นมีเงินใช้ มีหยังอย่างสบาย แต่ว่ามันก็บ่ยั่งยืน เพราะจั่งใดเฮาก็ต้องกลับมาอยู่บ้าน ชื่อสมร เทียมใสจ้ะ พิกัดก็อยู่บ้านโนนลานจ้ะ ตำบลเปาะ อำเภอบึงบูรพ์ จังหวัดศรีสะเกษจ้ะ
ครับ เป็นไปเป็นมาจั่งใดครับ จั่งได้มาเฮ็ดเกษตรผสมผสานนะครับ แล้วก็แต่กี้หม่องนี้เฮ็ดอีหยังนะครับ
แต่กี้ก็อยู่กรุงเทพฯจ้ะ พิษโควิดก็เลยกลับมาอยู่บ้าน
ครับ
ก็เลยมาเฮ็ดไร่มันจ้ะ แต่ก่อนเป็นไร่มันเนี่ย บัดนี้ก็เลยว่าเฮ็ดไร่มัน เฮ็ดซุปีซุปีมันเมื่อย มันเฮ็ดบ่ไหว ก็เลยว่าอยากมาปลูกพืชไม้ผล
ครับ
ผสมผสาน มันจั่งบ่ได้เฮ็ดทุกปี เฮาสิเมื่อยแต่ครั้งแรก ปีต่อไปพอมันได้ผลแล้ว เฮาก็สำบายว่าซั่นเถาะ บ่ต้องเฮ็ดเพิ่มหลายเทื่อ ทุกปีทุกปี แค่ดูแลรักษา
กลับมาดนแล้วบ่ กลับมาจากกรุงเทพฯดนแล้วบ่
ปีกว่าๆแล้วจ้ะ
ปีกว่าๆ
จ้ะ เอ้า ปีกว่าสิ
แต่กี้เฮ็ดมันสำปะหลังเนาะ จ้ะ ละแวกนี้ก็เป็น
เป็นไร่มันหมด
เป็นไร่มันหมด
จ้ะ เนาะ เป็นไร่มันหมด
เอาทีนี้เอาตอนนี้เฮ็ดอีหยังแน่ๆ เอา
เฮ็ดหลายอย่างอยู่
ปลูกมีหยังแน่
ฝรั่ง พริก แล้วก็มีพวกไอ้กล้วย กาแฟ ทุเรียน ลองกองก็มี องุ่นก็มี แต่กำลังเริ่ม ริเริ่ม มีทุกอย่าง พวกละมุด ละมุดก็มี ส้มโอก็มี เงาะก็มี อินทผลัม มีหมด <laughs> กระท้อน
กระท้อน
ค่ะ ก็ปลูกทุกอย่าง
คือว่าง่ายๆ ปลูกไว้ซุอย่าง
จ้ะ
เอาพื้นที่ทั้งหมดหม่องนี้จักไร่ครับ
ที่นี่ประมาณรวมกัน มันสิ 16 17 ไร่นี่แหละค่ะ ฝรั่งนี่ก็ 100 กว่าต้น
เป็นพันธุ์อีหยังครับฝรั่ง
กิมจู
เป็นกิมจู กิมจู เป็นหยังจั่งปลูกกิมจูครับ
คิดว่ากิมจูนี่มันเป็นไอ้ฝรั่งที่ตัวหลักๆเลยนะ รสชาติมันสิได้ แต่อันอื่นมันก็จั่งอิหยังก็ พวกไส้แดงนี่เขานำมันปลูกยาก
มันปลูกยาก
จ้ะ ก็รสชาติมันก็บ่ค่อยได้นำเพิ่นว่า
ก็เลยเลือกเอากิมจู
ก็เลยเลือกเอากิมจู
แล้วก็มีหยังอีก
ก็มีลิ้นจี่ มีเงาะ มีลำไย แล้วก็โซนนี้ก็ทุเรียน มันรวมกันอย่างละบ่หลายต้นนะ
ก็สิมีที่หลายๆก็คือสิมี
ฝรั่งกับ
มีฝรั่งกับกาแฟ
ที่หลาย
กาแฟนี่เป็นกาแฟอิหยัง
โรบัสต้า
โรบัสต้าศรีสะเกษ
แม่น
เอามาแต่ไสครับพันธุ์
เอามาจากศูนย์เรียนรู้ภูสิงห์จ้ะ
จากศูนย์ภูสิงห์ ฝรั่งนี่เลย
ฝรั่งนี่สั่งในเพจ <laughs> สั่งในโทรศัพท์เพิ่นมา
สั่งในโทรศัพท์ อ๋อ เขาขายจังใดครับ ต้นพันธุ์มัน
มันรวมทั้งค่าส่งมันตกต้นละ 39 บาท
ต้นละ 39 บาท 100 กว่าต้น
100 กว่าต้น ถ้าได้ดีก็สิขยายออกไปเรื่อยๆนะ ที่พื้นที่ที่เหลือที่ปลูกมันอยู่นี่
ครับ ก็คือเว้าซื่อก็คือต้นนี้ก็คือเหมือนกับทดลองไปนำเนาะ
ทดลองไปนำ ทดลองพื้นที่ดินเจ้าของนะ
น้ำเด้ เอาจากไสมาหด
ขนมาจากบ้าน ใส่ถังขนมาหด ในพื้นที่ที่ปลูกนี่ใส่น้ำขนมาหมด <laughs> บ่มีน้ำอยู่นี่ บ่มีน้ำ บ่ทันมีน้ำ
บ่มีน้ำ
กำลังขอไฟได้เนี่ย ก็เลยบ่ทันมีเงินซื้อ ซัมเมอร์อยู่ บ่ทันมีเงินซื้อ
<laughs> ก็เลยอาศัยว่าขน
ขนน้ำมาจาก
ขนน้ำมาจากบ้าน แล้วก็มาย่างหดเอา
แม่น
โอ้ เดี๋ยว ที่ปลูกมานี่ปลูกมาโดนหรือยัง
ประมาณ 4 เดือน 5 เดือนแล้ว
แสดงว่า 4 เดือน 5 เดือนที่ผ่านมานี่ก็คือย่างหดเอาอย่างเดียว
ย่างหดเอาอย่างเดียว
บ่ เดี๋ยวหดซุมื้อบ่
หดสองมื้อหดเทื่อหนึ่ง แต่พวกพริกพวกผักนี่สิหดทุกมื้อ
หดทุกมื้อ แต่ว่าซุมฝรั่ง
พวกไม้ยืนต้นพวกนี้สิสองมื้อหด
สองมื้อย่างหดเทื่อหนึ่ง โอ้ มื้อหนึ่งใช้เวลาโดนบ่ครับ กว่าสิหดหมด
2-3 ชั่วโมง
ประมาณ 2-3 ชั่วโมงหดกันอยู่สองคนนี่เนาะ
จ้ะ สองคน
ตากับยายเนาะ
จ้ะ
2-3 ชั่วโมงหมด โอ้
ถ้ามื้อไหนเตรียมน้ำไว้ครบเด้ เตรียมน้ำใส่ถังไว้ครบนี่ ประมาณ 2-3 ชั่วโมง นอกจากมื้อใดบ่มีน้ำนั่น มื้อนั้นก็สิเป็น 4 ชั่วโมงก็มี
ก็เลยไปขอไฟเขามา
ขอไฟเขามา
เอา คือบ่ขอโซลาร์เซลล์นำเขา
โซลาร์เซลล์นี่ขอมาแล้ว ตั้งแต่ปี 62
เออ
แต่ยังบ่ทันได้ ปีที่แล้วเพิ่นก็ว่าสิได้อยู่ หากบ่ได้จนว่าหมดอายุอัน อบต. แล้ว
เออ
จนได้เลือกใหม่แล้ว
<laughs> ก็ยังบ่ทันได้อยู่
ยังบ่ทันได้
ก็เลยบ่ถ่า ก็เลยปลูกก่อนเลย แล้วก็อาศัยย่างหดเอา
หดถ่าไปนี่
บัดทีนี้มันบ่ไหวก็เลย
เลยขอไฟ
ขอไฟมา จะแพงบ่ครับ ไฟย่างมานี่ หลายปานใดนี่
เกือบ 50,000
ไฟเกษตรบ่ โอ้
ว่าขอไฟเกษตรนี่แหละ เพราะว่าเสาข้ามถนนน่ะก็ 20,000 กว่าแล้ว
เออ
เดินสายเข้ามาในบ้านไฮ่นี่อีก ก็ 20,000 กว่า ก็รวม 50,000 ยังบ่ทันมีอัน เสมออีหยังอีก ยังบ่ทันฮู้ว่าสิตกไปเท่าใด จนงบหมดแล้ว
จนเงินหมดแล้ว
ยังบ่ทันได้
เออ
ก็เลยรองบใหม่อยู่
ครับ
หาทุนใหม่อยู่
ครับ โอ้ ก็ยังสู้ ก็ยังพยายามเนาะครับเนาะ ก็เกือบครึ่งปีแล้วนะครับเนาะ ที่ปลูก ที่เฮ็ดมา ที่ย่างหดมานะครับ ในพื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณ 4 ไร่ถึง 5 ไร่นะครับ ก็มีความตั้งใจอยากสิพลิกนะครับ ผืนหม่องนี้นะครับ จากที่เคยเฮ็ดมันสำปะหลัง ต้องการเฮ็ดให้มันเป็นเกษตรผสมผสานเนาะ
แม่น
เป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยวด้วยในอนาคตนะครับ ค่ะ อันนั้นเดี๋ยวเด้อ อันนั้นอีหยัง
อันนั้น
อันนั้นเป็นห่านๆอยู่นั่น พาไปเบิ่งหน่อยนะ
องุ่นจ้ะ องุ่น องุ่นก็ลงบ่ทันหลาย แต่ซื้อมาไว้แล้วล่ะ สั่งมาไว้อยู่บ้านแล้ว สิเอาขึ้นมาให้ต้นเขาแข็งแรงก่อน
โอ้ สิ
แต่ลองแล้วต้น ลองเบิ่งต้นหนึ่งนะ แต่เพิ่นก็ไปได้ดีอยู่นะ
อ๋อ
ยอดงาม
แสดงว่า โอ้ ต้องการให้มีซุอย่างอีหลีเนาะ
ต้องการ
แล้วอันนี้ต้นอีหยังนี่
ค่ะ
อันนี้ต้นอีหยังนี่
อันนี้ลิ้นจี่
โอ้ ลิ้นจี่ก็ลง
ลิ้นจี่ก็ตอนมาจากสวน
อ๋อ
ตอนเองมันขยาย มันต้นอยู่สวนอยู่บ้าน
อันนี้ล่ะ
ตอนขยาย อันนี้เป็นเงาะจ้ะ
อ๋อ อันนี้เงาะ
เงาะ
พุ่น ทุเรียน ทุเรียนเพิ่นสิอยู่โซนพุ่นนะครับ
นี่ทุเรียนจ้ะ
สิ ทุเรียนเนาะ อันนั้นสวน
กับส้มโออยู่พุ่น
อันนั้นสวนกาแฟสวนกล้วย นี่นะครับ
อันนี้ก็
มีองุ่นพร้อม
อีกแล้ว
อันนี้องุ่นพันธุ์ใด
แบล็คโอปอ
ฮะ
แบล็คโอปอ
หน่วยสีม่วงหรือสีแดง
หน่วยสีแดงๆ สีดำๆ แหม
คิดว่าฝรั่งนี่ อีกโดนบ่สิได้เก็บหน่วย
ปล่อยแล้ว คือสิได้ เขาว่าจากปล่อยแล้วประมาณ 2 เดือน ช่วงสงกรานต์พุ้นล่ะว่าสิให้มันได้หน่วย
มันบังคับได้ปานนั้นบ่
ค่ะ เฮาห่อก็ 2 เดือน เฮาก็
บ่
อันนี้ก็ว่าต้นเพิ่นน้อย บ่ทันไว้หลายปานใด ลองๆ ไว้เบิ่งต้นละหน่วยสองหน่วย
ฝรั่ง
บางต้นก็น้อยก็บ่ไว้
เดี๋ยวอันนี้เพิ่งปลูกมาได้ 4-5 เดือน สงกรานต์
4 เดือน
สงกรานต์ก็สิเป็นหน่วยว่าติ เอ้า มันก็ปลูกบ่ถึงปีติซั่นน่ะ
บ่ บ่ปี
บ่ถึงปีก็ได้หน่วยแล้ว
แม่น
ฝรั่งนี่
กันต้นใดต้นเพิ่นใหญ่ก็ปล่อยไว้ ปล่อยหน่วย ถ้าต้นน้อยจั่งเด็ดออก
อ๋อ แสดงว่าปีนี้สิเห็นเงินแน่นอนกับฝรั่งเนาะ
<laughs> คิดว่าจั่งซั่นล่ะ
คิดว่าจั่งซั่นเนาะ กับฝรั่งสิเห็นเงินแท้ปีนี้ สงกรานต์นี่นะครับ บ่ถึงปีสามารถเก็บผลผลิตได้นะครับเนาะ แต่ว่าโซนทางพี้นะครับ ก็จะเป็นกล้วย เป็นกาแฟนะครับ อันนี้ก็อาจสิปี 2 ปีเนาะ จั่งสิได้เก็บผลผลิต พี่น้องหลายๆ คนก็อาจสิเห็นคลิปวิดีโอหลายๆ คลิปนะครับ ที่อยู่ใน YouTube หรือว่าอยู่ใน Facebook นะครับ เฮาก็สิเห็นส่วนมากก็จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมพามาเบิ่งนะครับ การเฮ็ดตั้งแต่เริ่มต้นนะครับผม ซึ่งนะครับ อีกปี 2 ปีนะครับ ก็สิเปลี่ยนแปลงแน่นอน ซึ่งจะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งอีกรอบหนึ่ง นะครับเนาะ
เกษตรมือใหม่
เกษตรมือใหม่ อ่ะ สุดท้ายอยากให้คุณแม่นะครับ ฝากอิหยังถึงพี่น้องที่กำลังหนีโควิดกลับมาครับ ที่อยากมาเฮ็ดเกษตรนะครับ แล้วบ่มีน้ำคือแม่นะครับ อ่ะ ฝากอิหยังถึงพี่น้องแหน่
โอ้ย อันนี้มันอยู่ที่ใจเฮามัก
ครับ
คันเฮามักเฮาสู้ มันก็คิดว่ามันสิสำเร็จอยู่นั่นนะ เออ คันเฮามัก อันนี้ก็เบิ่งในยูทูบนั่นล่ะ ของอาจารย์ตุเพิ่นนะ เพิ่นว่าเฮาต้องลำบากก่อน จั่งค่อยสำบาย ของเพิ่น เพิ่นก็ใช้ไอ้กระป๋องหดเอาจั่งซี้ล่ะ ขนน้ำมาจากบ้านคือกัน ก็เบิ่งนำเพิ่นนั่นล่ะ ก็เลยมีแรงบันดาลใจเจ้าของ ก็เลยว่าเปียงสิเฮ็ดบ่ได้ ก็เลยเฮ็ดคือเพิ่นนะ ก็ใส่กระป๋องหิ้วหดคือเพิ่น <laughs> ก็เลย
บ่ต้องย้านที่จะเปลี่ยนแปลงแม่นบ่
บ่ เฮาต้องกล้าเปลี่ยน คันเฮาสิตั้งใจเฮ็ด คันเฮามัก ด้วยใจรักนั่นนะ เฮาเมื่อยอยู่ แต่มันหักมีความสุข พอเห็นมันขึ้นมางามๆ มันก็มีความสุข มันเบิ่งสู่เช้าสู่แลง
<laughs>
อากาศแล้วมื้อแลงก็เย็นๆ ก็ โอ้ย มีความสุข เดี๋ยวเบิ่งต้นไม้เจ้าของปลูกไว้
บ่ มัน เดี๋ยวถามอีกจักหน่อยหนึ่งซั่นนะ ระหว่างอยู่กรุงเทพฯนะ เอา กลับมาอยู่บ้าน เอา แบบใดมันมีความสุขกว่ากัน มันดีกว่ากัน มันแตกต่างกันหม่องใด
อยู่นี่เฮาม่วนกับธรรมชาติ มีความสุข แต่ว่าบ่มีค่อยมีเงินใช้ เพราะตอนนี้มาลงทุนหมดแล้ว <laughs> อยู่พุ้นมีความสุขแบบหนึ่ง มีเงินใช้ มีหยังอย่างสบาย แต่ว่ามันก็บ่ยั่งยืน เพราะจั่งใดเฮาก็ต้องกลับมาอยู่บ้าน มันก็ต้องอยู่พี้ มันยั่งยืน มีความสุขกว่ากัน ธรรมชาติมันก็ดีกว่ากัน อากาศนะ อยู่พุ้นมันก็มีแต่มลพิษ มลภาวะ ก็เลยว่า เออ มาอยู่พี้ มาเฮ็ด ค่อยสร้างเอา
ค่อยสร้างเอา อาจจะ
อนาคตข้างหน้ามันคือสิสำบายกว่าอยู่พุ้นอยู่ซั่นดอก ก็ว่าต้นไม้ใหญ่เฮาก็คือสิสำบาย บ่ต้องลำบาก ก็รอเก็บผล
รอเก็บผลผลิตอย่างเดียว
แม่น
คันเฮากลับมาตอนที่เฮาบ่มีแฮงแล้ว เฮาอาจสิเฮ็ดบ่ได้
บ่ได้
เฮาก็เลยกลับมาตอนนี้นะถูกต้องแล้ว ดีที่สุดแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณคุณแม่หลายๆ นะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า